สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้Fear and Greed Index สี่สิบหก จากวันนี้ สี่สิบเจ็ด ก่อนอื่นเลยค่ำคืนนี้ สองทุ่มครึ่งเวลาไทย ตัวเลข ซี พี ไอ สหรัฐ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค ตลาดคาดการณ์ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สถาบันใหญ่ ๆ นะครับ อย่าง Kalshi Exchange คาดการณ์ สองจุดเก้า แบงก์อเมริกา สองจุดแปด Goldman Sachs สามเปอร์เซ็นต์ เจ พี Morgan สองจุดเก้า เอ่อ Morgan Stanley สองจุดเก้า Wells Fargo สองจุดเก้า คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาค่ำคืนนี้เราต้องการเห็นตัวเลขตามที่คาดการไว้หรือต่ำกว่า ถ้าออก สองจุดเก้า สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ยิ่งดีนะ แต่ถ้าออก สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดหนึ่ง ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ คืนนี้ สองทุ่มครึ่งลุ้นไปด้วยกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเมื่อคืน เมื่อคืนลุงเจริญไปแถลงกับสภาคองเกรส เป็น semi annual report เป็นการที่ลุงเจริญต้องไปแถลงรอบครึ่งปี แถลงนโยบายทางการเงินของเฟด พูดถึงกลยุทธ์ของเฟด และตอบคำถามกับสมาชิกสภาคองเกรส เมื่อคืนเนี่ยมีประมาณ สี่ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตไม่ทางตรงและทางอ้อม สี่ ประเด็นนี้คือ inflation debanking stablecoin และ ซี บี ดี ซี นะครับในส่วนของ inflation เนี่ยวุฒิสมาชิกจากรัฐลุยเซียนา คุณจอห์นเคนเนดีท่านถามดีมาก ท่านบอกว่า ตอนนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วง soft landing หรือเปล่านะ soft landing คือความที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย inflation peak สุด เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลงมาประมาณ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ลุงเจริญสามารถเอาลงมาได้ โดยที่เราไม่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ตรงนี้เรียกว่า soft landing ท่านถามว่าคุณเจริญตอนนี้เราอยู่ใน soft landing หรือเปล่า ลุงเจริญบอก ตรงนี้ผมตอบไม่ได้ ผมไม่สามารถเกรดตัวเองได้ หรือประมวลผลการทำงานของตัวเองได้นะสวถามใหม่ ถามว่า งั้นผมถามคุณเจริญอีกครั้ง เราอยู่ใน hard landing หรือกำลังจะเข้าสู่ hard landing หรือเปล่า ลุงเจริญบอก ไม่ครับ เราไม่ไป hard landing เราไม่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะ ท่านสวบอก งั้นผมขอชมคุณนะ ขอชมการทำงานของคุณ น้อยครั้งมากที่เราจะยอมรับการทำงานของธนาคารกลางนะ ตรงเนี้ยถือเป็นเรื่องดีที่ลุงเจริญบอกเราไม่เข้าสู่ hard landing แต่ลุงเจริญใช้คำว่าเอ่อตอนนี้เราไม่รีบนะ เราไม่รีบที่จะลดดอก เราขอดู Data ก่อนสไตล์เดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ควรมีอะไรเซอร์ไพรส์ลุงเจริญไม่เคยใช้คำว่าเรารีบลดดอก แต่ตรงนี้ตลาดไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ debanking นะ debanking ประเด็นที่ Crypto Choke Point นะถ้าใครคนเก่าจะทราบดี Crypto Choke Point เนี่ยคือปฏิบัติการที่สถาบันการเงินเนี่ยยุติการให้บริการกับ Crypto Exchange นะการบีบจากนักการเมืองอย่างคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนนะป้ามหาภัยบอกว่าสถาบันการเงินเนี่ยควรยุติการให้บริการ เพราะคนเอาดอลลาร์ไปแลกคริปโตเพื่อฟอกเงินเพื่อหนีภาษีนะครับ ตรงนี้ต้องเท้าความ ย้อนกลับไปสมัย สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ช่วงที่ผมเริ่มเล่นคริปโตเนี่ย ตอนนั้นเชื่อหรือไม่เพื่อนๆ บัตรเดบิตจากแบงก์กรุงเทพ เอส ซี บี กสิกร สามารถซื้อคริปโตผ่าน Exchange Coinbase ในสหรัฐอเมริกาได้นะเช่นกันในสหรัฐอเมริกาแบงก์ Wells Fargo แบงก์อเมริกา Capital One Charles Schwab สามารถซื้อคริปโตได้ไม่มีปัญหาซื้อง่ายขายคล่องนะจนกระทั่งประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เริ่มมีปัญหานะ สองพันสิบแปด อ่า Binance เปิดแล้ว Binance เปิด สองพันสิบเจ็ด KuCoin เปิด สองพันสิบเจ็ด พอเริ่มเปิดคนเริ่ม wave นั้นเนี่ยคนเริ่มเข้ามาลงทุนคริปโตเยอะนะ wave นั้นแล้วก็ wave สองพันยี่สิบ พอประมาณ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยเริ่มมีปัญหาเริ่มบางธนาคารใช้ไม่ได้ คนบน Reddit บน Twitter เริ่มหาวิธีกันว่าเฮ้ยทำไมแบงค์นี้ใช้ได้แบงค์นี้ใช้ไม่ได้แบงค์นี้เชื่อมไม่ได้นะสุดท้ายแบงค์ที่ใช้ได้ในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่เป็น Credit Union เป็นสหกรณ์ของรัฐ เอ่อ Nevada Credit Union North Carolina Credit Union ใช้ได้แต่แบงค์ใหญ่ๆเนี่ยคนอย่าง Elizabeth Warren กับปฏิบัติการ Choke Point เนี่ยเขาบีบไม่ให้แบงค์เนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับตรงเนี้ยลุงเจริญบอกว่า หรือสวท่านบอกว่าจริงไหมธนาคารตัดการเชื่อมต่อไม่ให้บริการ debanking เนี่ยลุงเจริญบอกว่าท่านครับผมก็ตกใจเหมือนกันตกใจตัวเลขที่ร้องเรียนเข้ามาตรงเนี้ยผมจะ take a fresh look ผมจะเข้าไปดูใหม่จะจัดการเรื่องนี้ครับท่านนะครับวุฒิสมาชิกซินเตียลูเมสบอกคุณเจริญช่วยดูเรื่องนี้ด้วยนะเจ้าหน้าที่ของคุณเนี่ยเข้าไปสกัดกั้นการเชื่อมต่อสินทรัพย์ดิจิตอลลุงเจริญบอกได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับก็คือเรื่อง debanking เรื่องการยุติการให้บริการเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแล้วนะลุงเจริญเห็นความสำคัญเห็นรายงานที่เข้ามาและจะแก้ไขตรงนี้ตรงนี้ถือเป็นก้าวน้อยๆนะครับส่วน stablecoin กับ ซี บี ดี ซี ลุงเจริญบอกว่าผมเห็นอนาคตของ stablecoin กับทั้งผู้บริโภคและฝั่งธุรกิจห้างร้านมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพัฒนา stablecoin เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคและตอนนี้มันมี framework ที่เข้ามาดูแลนะ framework ที่เข้ามาดูแลคือคณะทำงานของลุงทรัมป์ลุงทรัมป์สั่งให้ไปสร้าง legislation ร่างกฎหมายดูแลสินทรัพย์ดิจิตอลโฟกัสเรื่อง stablecoin นะครับ ส่วน ซี บี ดี ซี เนี่ย วุฒิสมาชิกจากรัฐโอไฮโอท่านถามดีมากท่านบอกว่า ตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียว กลัวประเทศอเมริกาเป็นเหมือนประเทศจีน control ทุกอย่าง คุณเจริญ คุณพูดจากปากคุณได้ไหม คุณ confirm กับผมได้ไหมว่า ตราบใดที่คุณเป็นประธานธนาคารกลาง คุณจะไม่ยอมให้มีการจัดตั้ง ซี บี ดี ซี ลุงเจริญบอก yes สัญญาได้
So can I have your commitment that as long as you're the chairman of the Federal Reserve System, that we will never have a central bank digital currency?
Yes.
นะครับ
Thank you for that.
ก็สรุปเมื่อคืนเนี่ย ในฝั่งของคริปโต เราอุ่นใจว่าไม่มี recession นะลุงเจริญบอกไม่มีไม่มี hard landing ครับท่าน แต่เราไม่รีบลดดอก เราต้องดูเอ่อ data ดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อน ซึ่งเป็นสไตล์ลุงเจริญนะ ในส่วนของ debanking การยุติการเชื่อมต่อธนาคารกับ Crypto Exchange เนี่ยลุงเจริญเห็นปัญหาแล้ว และจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแก้ไขตรงนี้ถือเป็นเรื่องดี ในส่วน stablecoin ลุงเจริญสนับสนุน ส่วน ซี บี ดี ซี ลุงบอกว่าผมจะไม่ให้เกิด ถามว่าเราเชื่อใจลุงเจริญได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่พูดยาก เพราะอะไร ในส่วนของ stablecoin เนี่ยเพื่อน มันไม่ได้ต่างอะไรกับ ซี บี ดี ซี มันอาจจะต่างกันในคำพูด แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ย stablecoin คือ digital currency นะหนุนด้วยดอลลาร์เหมือน ซี บี ดี ซี และถ้าใช้ในสหรัฐอเมริกาต้องถูกควบคุมจากรัฐบาลสหรัฐ ถ้านายกโอน stablecoin ให้นายขอ จ้างนายขอตีหัวนายคอเนี่ย รัฐบาลสามารถ freeze บัญชีนายกได้นะครับ เป้าหมายของรัฐบาลคือ control ทุกอย่าง control ประชาชนนะ คือประเทศไทยเนี่ยอาจจะประเด็นนี้ไม่ให้เรื่องใหญ่ แต่ในสหรัฐอเมริกาหลายคนออกมาเรียกร้องให้สวให้คอนเกรสเนี่ยยุติ ซี บี ดี ซี กลัวในเรื่องของความ privacy ความเป็นส่วนตัว กลัวในเรื่องที่ว่าหน่วยงานภาครัฐถูกแฮ็กประจำ ข้อมูลของเราอาจถูก leak ได้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ลุงเจริญอาจจะบอกว่าตราบใดที่ผมเป็นประธานธนาคารกลางไม่มี ซี บี ซี แต่ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนจาก ซี บี ซี เป็น stablecoin ก็ได้หรือเปล่า ตรงนี้ต้องดูต่อไป สรุปเมื่อคืนไม่เชิงกาวไม่เชิงฟัดนะ แต่ตลาดไม่ชอบคำพูดที่ว่าผมไม่รีบลดดอก เพื่อนๆที่ดูลุงเจริญแถลงเมื่อคืน คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้เนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม